เอ้ยครับกลับมาครับอีกรอบแล้วครับผม นี่ก็คือคุณปักนะครับผม skeleton เมื่อกี้ผมเพิ่งวากไปนะครับผม เรียบร้อยยังเรียบร้อยยังเอ่ย เราจะตามหาโรงงาน
โอ้ยตีโดนหมาตัวเอง
ตายตายตายตีโดนหมาตัวเอง skeleton ตายผมหมาโคตรโหดเลยวะน่ารักด้วย นี่ป้าเหมืองชั้นแรก นี่ใช่ป่ะ โอเคลงไปไอ้โอ้ยแจ็คพอตแตกแล้ว
อืม
<laughs> ลงมาก็เจอเลย นี่เหมืองชั้นแรกเหรอ เงียบ แน่เราก็
หมาไปอยู่ไหนวะ
วันนี้นะครับ เราก็จะมาตามหาสปายไม่ได้ตามหา skeleton นะครับผม จะมาตามหา
หมาตายแน่เลย
อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรอะนึกไม่ออก เขาตามหาอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะสปามอนนะครับผม อะไรวะน้องแม่ skeleton มันเยอะจังเลย เดินก็โอ้ยแถวๆนี้ต้องมีสปามอนแน่เลยเขาว่า ลง เฮ้ยแถวนี้ต้องมีสปามอนแน่เลยเขาว่า
หมากูจะตายแล้ว
ต้องมีสปามอนเก skeleton ว่าปะ
ไหนวะ
เห็นมันเยอะเหลือเกิน ลงไปได้อีกโหปักโคตรลึกเลย ลงไปดิ
ตามไฟเหรอ
มาดูดิโหโคตรลึกเลยอะ
อ่า
ลงมาเลยลงมาเลย come on อู้ iron เราต้องขุด iron ให้ได้ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวข้างบนมีทางจอดเห็นทางซะเกือบตก
โอ้
<laughs> เห็นทางสว่างสวัย
เอ้ย
เจออะไรอีกแล้วเนี่ยอู้ถ่านหิน เอาตัน มาสำรวจทางนี้ถือว่าเป็นอันโมฆะไป เดี๋ยวขุด
ลงมาข้างล่างเลย
iron โหเราเจอของดีซะแล้ว หมาน่ากลัวมากเลยวะเดี๋ยวไปทุบโดนอีก <laughs> ไปทุบโดนมันไล่กัดอีก
นี่เลย
หมาโหดหมาแม่งโหดมันกัดทีละ2หัวใจเนี่ย
จบ
แถมไม่ได้ใส่เกราะด้วยใครเข้าอ่ะไอ้แป๊ะเหรอ
นะ
แป๊ะเข้าโอเค
มีไม้เปล่าแปะ
ไม่มี ไม่งั้นก็เรียกมาเข้าไอ้นี่ละทีม เขาเรียกว่าทีมอะไรทีมสเปค แต่นี่คุยเอ็มกันนะครับผม ก็เลยไม่ค่อยมีเสียงวิงวิงนะฮะ มันช่างออกไปแล้วจะเข้ามาเถอะ server over อีกแล้ว อย่าออกเข้าเกมบ่อยแล้วกันนะ มัน server over บ่อย แล้วก็ตรงนั้นที่บอกว่าให้ปักเดินไปนี่มันมีนี่ด้วยใช่ปะ
เอาว่า
อ่าฮะ ไหนลงไปลาวายดีกว่าแสดงว่าเราต้องเจอ diamond กันแล้วไป
ทางตัน
ทางไหนวะ อู้
นั่นแหละลงมาดิ
ลงไปเลยจัดหนักเลยทีนี้
มานี่
ลงไปเลยโอ้โห เหมือนมีคนเฮ้ยเหมือนมีคนมาวางเอ้ยนะเอ้ย
นั่นไง มองเลย ช่างมัน
<laughs> หมาปักลงมาทำไมอ่ะ
ลงเลย
เดี๋ยวอุดก่อนอุดก่อน น่า ไม่ เจอ diamond แล้วปักเอาไหมอ่ะเดี๋ยวให้เลย
อ่า
นั่นน่ะมี diamond อยู่ตรงนั้นอันหนึ่งอ่ะเห็นไหมอ่ะ
โอ้แล้วก่อน
จัดหนักเลยไหมทีนี้เอ้ยปักอย่าเพิ่งมีซ้ายก็กบๆไปเลยนั่นแหละ แมป ไปเดินอ้อมๆไปแล้วกันอู้เจอ diamond แล้วจอร์ด ปิดไป ปิดมันไป ปิดไปซ้ายนี่มันกบไอ้นี่โคตรดีเลยอ่ะเอ้ยอย่าดัน วางไปวางไปนั่นแหละนั่นแหละเก็บไว้เป็นอนุสาวรีย์เนี่ยเผื่อทิ้งขยะ
รอ
อ่ะฮะ ปล่อยไว้ปล่อยไว้อย่าดันอย่าดันอย่าดันเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เดี๋ยวเพิ่งขุดนะบักเอา iron มาด้วยปะเนี่ยที่ขุดอะ
เออไม่ได้ที่คุณไอรอนมาแต่ที่คุณเห็นนะ รู้สุด
ตายมันขุดไอ้นี่ไม่ได้ เหลือไว้สักช่องแล้วกัน
เจอแสงมา
เดี๋ยวขุดให้เดี๋ยวขุดให้เดี๋ยวขุดให้ อันเดียวเนี่ยนะ
เก็บ
เอาไปทำจอบได้ปักเอาไปเลยเอาไปเลยจอร์ด
อะไรเหรอ
เอาไปเลยเอาไปทำที่ขุดได้อันเดียวเนี่ยนะโห
อ่า
ซึ่งไม่ว่าทำเลยอะ วางไปแปะไฟแปะไฟ
เสียงมุมมาแล้ว
แล้ว อะไรวะขึ้นผิดทาง อะไรหรอ เจออะไร
นั่
ว้ายไอ้มาได้ไงเนี่ยน่าเรียบร้อยเสร็จเราแล้ว
นไง นี่เลย
เราเสียหมาไป2ตัวแล้ว ตัวแรกตายอย่างอนาถก็คือกัดกันเองตัวที่2ตกลาวาตายแบบซื่อๆอุ้ย
เป็นตกลาวอ่ะ
นั่นไงเราเจอแล้วโชว์ทางแล้วปักมาเลย
แล้วต้องมีเสียงซอมบี้
ก็นี่ไงเสียงซอมบี้มันอยู่แถวๆเนี้ย เนี่ยแสดงว่าน้องมีสปามอนแน่ต้องขุดไปเจอฐานซะงั้นเลยเนี่ยมันต้องเสร็จฐานเราแล้ว เสร็จแล้วฐานนั่นแหละโอ้สุดยอด ปั๊บเขาให้ตับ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  <laughs> ปักเข้ามานี่ดีเออนั่นแหละเอาทับนึกว่าทำแล้วนี่ดีเอาที่ขุดเพชรมาด้วย
เสียงได้ไหม
เอาที่ขุดเพชรมาด้วยโอ้สุดยอดขุดไวมากไม่ได้ใช้ตั้งนานเนี่ยคิดถึงยังเลย ขุดไปครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย เอ้ยเอ้ยปักเสกอะไรวะ อย่าเสกจีอย่าเสกจีอัดอยู่อ่ะ
ขีด
อัดอยู่อ่ะ
อ๋อเหรอ
อัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่
sorry
อัดอยู่อัดอยู่ เดี๋ยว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  นี่ไงโชว์ทางแล้วป้าเจอซอมบี้แล้วโอ้ปักเจอซอมบี้แล้ว
แล้วนะ
นี่ไง เนี่ยซอมบี้เนี่ยยืนเสื้อเขียวอยู่เนี่ย ไปเลยปัก
แล้ว
<laughs> เราให้หน้าที่บูคือเจ้าเลยแล้วกัน อ้ายปักเจ้าโออะไรเทียมทานจริง เอ้าทะลุทางเดิมซะงั้นเลย <coughs> โอ้ฉลาด
เฮ้ยมันปุ่มอีกแล้ว
<coughs> ปักขึ้นบนกันเปล่าเนี่ย
เออขึ้นมา
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย แปะ นั่นไงซอมบี้ no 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 แอะเรียบร้อยเป็นไงเราก็ชนะโถเราเก่งกว่าอย่างนี้ อ้าว ตัน เจริญ แล้วจะเจอสปามอนกันไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ขุดเลยขุดเลย เอาไปเลยปั๊บ นั่นแหละนั่นแหละโอ้โหขุดแร่ไปในตัว ต้องกด F3 มาดูว่าซอมบี้มันอยู่ไหน แล้วลองขุดขุดไปอ่ะ เดี๋ยวมันก็อาจจะเจอสปามอนเองอ่ะ ไปเร็ว เดี๋ยวรอปักขุดเสร็จก่อน นั่นไงเจอแล้วหนึ่งตัว นะยืนยืนตรงนั้นนะนะใส่แว่นหนาปึกเลย จะว่าไปก็เหมือนแบ็คเลนเลยอะแบ็คเลนในของพีเทเขาเหมือนแบ็คเลนเลย หาก่อนหาก่อน
เธอ
หาก่อนหาก่อน ตรงไหนที่มันมีซอมบี้อยู่ประมาณอยู่สองสามตัว โอ้ยค้าง เอาจะไปกด screenshot ทำไมเนี่ยโอ้ยตก ปักลองกด F3 ดูสิ ช่วยๆกันหา นี่เมื่อกี้
ลง
จะไปกด screenshot ทำไมก็ไม่รู้ มันมีทางให้สำรวจเยอะนะดันเนี่ย
ไม่ลงมาดิ
ลงโอเค จัดไปน้อง
เนี่ยตรงเนี้ย
ไหน ตรงไหนตรงไหน
อาบน้ำได้แล้วนะ
เนี่ย
ไปด้วยเหรอลูก
<coughs> ตรงไหน ตรงไหนอะ
เอาอยู่ไหนวะเมย์
ตรงไหนอะหลง
นี่ขึ้นมาดิขึ้นมาเมย์มาดิ
จะไปหรือเปล่า9:30แล้วนะ
ตรงไหนเอ่ย ตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน
ไม่เห็นเขาป่ะเนี่ย
เห็นละ เห็นละเห็นชื่อละ เห็นชื่อละ <coughs> โอ้ยสำลักน้ำลายตัวเอง <coughs> โอ้ย สำลักน้ำลายตัวเอง อ่ะ มา ไปไหน
มาเนี่ย
ไปเลย ไปเลย นำไปเลย ไอรอน โอ้ จัดไปน้อง
มีเสียงซอมบี้
เนาะ
เร็วๆห้องน้ำกำลังว่าง
กด F3 ไป
แม่จะเข้าไปอาบแล้ว
แป๊บนึง เจอแม่เรียกแล้วไง นั่นแหละ มันอยู่ข้างบนหัวเราหรือเปล่าแค่ละ เดี๋ยวมองหาให้แล้วกัน เจอไหมเอ่ย
ไม่เห็นมี
เสียงซอมบี้ อ๋อ มันอยู่ข้างล่างปั๊บ อยู่ข้างล่างเราอะ นี่เลย นี่เลย เนี่ย อยู่นี้เลย ลงไปเลย
เดี๋ยว
ลงไปเลย ลงไปเลย นั่นแหละ อยู่ข้างล่างไงเนี่ย เอ้ย ทำไมเราไม่ขุดเป็นขั้นบันไดลงไปอะ
นั่นเด็ก
<laughs> โอ้ฉลาดเลยทีนี้ ลง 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 เจอสปามอนไหมอะ ขุดเป็นขั้นบันไดลงไป นะ ทำเป็นขั้นเลย ถ้าเกิดเจอ cobblestone นี่บอกนะเว้ย เพราะมันอาจจะเจอไอ้นี่ได้ แล้วมันไปไหนละ เลี้ยว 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 ไม่ใช่เลี้ยวทางนั้นทางนี้ดิ นั่นแหละ นั่นแหละ ขุดไป ใช้แรงงานเด็ก นะ ขุดลงไปเลย นั่นแหละ สุดยอดจอร์ด นั่นไงเจอแล้วโอ้โชว์ทางเลยทีนี้ นั่นไงเราเจอซอมบี้แล้ว โอเคเดี๋ยวปักไฟก่อน แปะโอ้โหมันหัวเขียวๆนั่นเต็มแล้วหัวเขียวๆหัวปัก <laughs> หัวเขียวๆมีดี
เอามีอีกเหรอ
นั่นแหละลงไปเลยทีนี้
โอ้
โอ้โห
ลงมาดิ
อุ้ยลาวามี redstone ด้วยเย่
เดี๋ยวไปนั่งแม่ง
อะไรหรอ เดี๋ยวเขาไปสำรวจก่อนแล้วกันนะ
ลงพื้นไปถมมันอ่ะ
แม่ นั่นเจอแล้วเราเจอ iron แล้วจะตกใจทำไม ก็ของที่เห็นอยู่ประจำ เห็นจนเบื่อด้วยโอ้ยโอ้ย นะเจอลาวาด้วยล่ะ มันจะเจอสปามอนดีไหมเนี่ยทีนี้
อ๋อแม่ง
อะไรหรอ
สีเขียวฟ้าเนี่ย
ก็ขุดไปดี
คืออะไรอ่ะ
<coughs> มาเดี๋ยวเขาทำที่ขุด iron ให้ละกัน เดี๋ยวทำ copying เดี๋ยวทำ crafting table ไว้แถวนี้ โหหินเยอะมาก
คนก็มี
วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ฮะ เดี๋ยว iron หาย ไอ้นี่เองมึนเองนะเนี่ยปักเอาไปเลยปิ้วเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อปักเอา copying